สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกันย์ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายเดือนนะคะ ที่จะมาทำนายให้คนลัคนาราศีกันย์ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอจะดูดวงไพ่ยิปซีด้วย แล้วก็เรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์ ที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ด้วยนะคะ เดือนนี้คนลัคนาราศีกันย์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแม่หมอขอหยิบไพ่ก่อนนะคะทุกคน อุ้ยคนกันเดือนนี้ทำไมรู้สึกมีความสุขจังเลยอะ รู้สึกแฮปปี้มากเดือนนี้นะคะ ดาวพฤหัสย้ายออกจากภพที่เสียแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันเนาะนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดี ไพ่ขึ้นมาเนี่ย ดีทุกใบเลยทุกคน เออแม่หมอหยิบไพ่มาแบบดีทุกใบเลย เดือนนี้อาจจะได้ไปเที่ยวนะ คนลัคนาราศีกันไปเที่ยวหรือเปล่า หรือ เป็นช่วงชีวิตที่ค่อนข้างมีความสุขค่ะ ทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องของการงาน เป็นที่น่าพอใจทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งเรื่องของการเงินด้วย ถ้าดูเรื่องของดาวนะการเงินของคุณจะขึ้นเป็นเกษตรในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวการเงินเข้าเป็นเกษตรนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ การเงินดีค่ะนะคะ แต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกันนะคะ สิบสี่ พฤษภาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภเป็นภพสุภะของคุณนะคะ ดังนั้นแม่หมอว่า คนกันน่าจะมีความสุขมากขึ้น เพราะดาวศุภเคราะห์ ย้ายเข้าไปอยู่ในภพสุภะเยอะนะคะ แล้วเป็นดาวคู่ธาตุคู่สมพล คู่มิตรกันด้วย คู่มิตรใหญ่ด้วยนะ คนกัน แม่หมอบอกแล้วนะคะ สิบสอง ลัคนาราศีเดือนนี้แม่หมอมองว่าเป็นบวกเยอะ เพราะว่าบรรดาดาวคู่อสิติธาตุนะ ดาวกลุ่มก๊กเศรษฐีนะคะ ดาวหกสีเอี่ยว เข้าไปอยู่ในภพ เรียกว่าอยู่ในเรือนราศีเดียวกันอะนะคะ ต่อให้เป็นภพที่เสียแม่หมอ แม่หมอก็มองว่าเป็นบวกอยู่นะคะ รวมทั้งคนลัคนาราศีกันเดือนนี้จะค่อนข้างมีความสุขมากๆ อืม เต็มไปด้วยความสุข ว่าดาวเข้าสู่ภพสุภะ ซึ่งหมายถึงความสุขความเจริญก้าวหน้า การได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และคนกันบางคนบางคู่มีเกณฑ์แต่งงานนะคะเนี่ย ไพ่ของการแต่งงานขึ้นนะคะ ถ้าไม่แต่งงานคุณก็จะมีเรื่องของการลงหลักปักฐานที่มั่นคงนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนกันนะคะ ไพ่อนาคตขึ้นดีนะ ขึ้นเป็นไพ่สี่ไม้เท้า มันจะเป็นเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน หรือตั้งหลักปักฐานที่มีความมั่นคงมากขึ้น รวมทั้งใครที่คบกันมานานมีเกณฑ์แต่งงานมั่นหมาย หรือมีการพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ที่มันมีความมั่นคงมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ หน้าไพ่ออกมาดีนะคะ โอ้โห ไพ่เมเจอร์คาน่าใบใหญ่ขึ้นในตำแหน่งของเพื่อนด้วยนะคะ ในตำแหน่งของคนใกล้ชิดเป็นไพ่ราชินีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่านะคะจะได้รับการอุปถัมภ์จากหญิงผู้สูงศักดิ์นะคะ หรือ เจ้านายหัวหน้า หรือคนใกล้ชิดของคุณที่เป็นผู้หญิงนะนะคะ เขาจะมาช่วยเหลือมาให้การอุปถัมภ์สำหรับคนลัคนาราศีกันย์ อาจจะเป็นคุณแม่ของคุณก็ได้นะนะคะ ถือว่าดีทุกใบเลยนะเนี่ยไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะเนี่ยการเงินดีนะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยนะคะ และก็ไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยจะเจอความรักครั้งใหม่ๆนะคะ แต่ก็ดูดีๆแล้วกันเนาะคนโสดเนาะ เพราะว่าคุณยังมี ดาวพระราหูเล็งลัคนาอยู่นะคะ มาจากภพอรินะคะ ความจริงคนกันถ้าเป็นสถานะคนโสดอยากให้ดูดีๆ ดูนานๆนิดนึงนะ ถึงแม้ว่าไพ่จะขึ้นมาดี แต่ตำแหน่งของคนรักคู่ครองนะคะ เป็นไพ่สิบถ้วย เขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามาเติมเต็มในชีวิตคุณได้ แต่ ให้คุณดูดีๆ เพราะว่าไพ่สิบถ้วยหมายถึงการมีครอบครัวแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ คนโสดดูดีๆนะคะ เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยนะคะ เข้าไปทับภพปัตตนิของคุณนะคะ มันอาจจะทำให้คุณมองอะไรไม่ชัดเจนได้นะคะ ดังนั้นดูดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ได้ให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเรื่องของความรักเท่าไหร่สำหรับคนกันนะคะ แต่เดือนนี้ไพ่ขึ้นดี ไพ่ขึ้นดีมีความสุข แต่ต้องดูดีๆในเรื่องของคนโสดเวลาไปคบไปเจอใครอะนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเจอคนใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้ เป็นรักแรกพบ เป็นคนที่มาเติมเต็มความรู้สึกของคุณแบบเต็มเปี่ยมเลยนะ แต่ให้คุณดูดีๆนะคะ ไพ่สิบถ้วยถึงแม้จะเป็นไพ่ที่ดี แต่ในความหมายอีกความหมายหนึ่งคือคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ นี่แหละประเด็นของคนลัคนาราศีกันนะคะ จะบอกว่าเหมือนไปเจอคนที่ใช่แต่ผิดเวลาจะเป็นประมาณเนี้ยนะคนกันนะคะ คือเมื่อดาวพฤหัสย้ายไปสู่ภพสุภะแล้วอะความขมขื่นใจในเรื่องของความรักมันจะลดลงนะคะ แต่มันยังมีพระราหูนะคะ ดาวพระราหูเป็นเงา ที่ทับอยู่ภพปัตตานีอยู่นะคะ ดังนั้นแล้วก็ยังไม่ให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์กับความรักสำหรับสถานะคนโสดนะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนนะคะ แม่หมอว่ามีความสุขดีนะเดือนเนี้ย คนมีคู่มีแฟน มีความสุขดีและก็คนที่คบกันมานาน มีเกณฑ์ว่า จะมีเรื่องของการตกลงมั่นหมายกันเกิดขึ้นนะคะ มีการพูดถึงเรื่องของอนาคตอะนะสำหรับคนกันแม่หมอดูแล้วมันค่อนข้างดีนะคะเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นเร็วๆเนี้ยคุณก็จะได้ไปงานแต่งนั่นแหละ คนลัคนาราศีกันนะคะไพ่ขึ้นมาดีค่ะนะคะ แล้วก็ สำหรับคนมีคู่มีแฟนเนาะนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะไปดินเนอร์ด้วยกันนะ เออ ไพ่ประกบหน้ามันดี มันเป็นไพ่ของความสุข การได้อยู่ในสถานที่ที่ดีๆนะคะ กินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญอะไรประมาณนี้มีความสุขขึ้นสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ดาวไปอยู่ในภพสุภะ เป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งนั้นเลย มันก็เป็นภพของความสุขอยู่แล้วไงนะคะ งั้นก็มีเกณฑ์ค่ะสำหรับคนกันนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดีมากเลยเดือนนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะค่อนข้างโดดเด่นนะคนกันนะคะ แต่อุปสรรคปัญหามีไหมมีนะคะ อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ มันก็จะมีเรื่องของคนบางคนนะนะที่แบบว่าชอบเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคนอื่นอะนะคะไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ บางทีมันมีคนอื่น เข้ามายุ่งในชีวิตของคุณเยอะ มันออกออกจะน่าเบื่อน่ารำคาญนิดนึงนะคะ มันวุ่นวายอะนะคะ บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเขาหรอก แต่บางทีก็แบบอยากเข้ามายุ่ง เห็นคนอื่นมีความสุขก็อยากเข้ามาแบบ มาแจมด้วยอะไรประมาณนี้แบบไม่ค่อยรู้กาลเทศะเท่าไหร่นะคะ เออ มันจะวุ่นๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะว่า ไพ่มันไพ่ใบเล็กนะคะ ไพ่ใบใหญ่ขึ้นเยอะนะเนี่ย ไพ่สรุปขึ้นเป็นไพ่สเตนนะคะ เป็นไพ่ของความเข้มแข็งนะคะ การแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้สงบลงได้นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าดีค่ะนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ แต่ไพ่สเตนนี่นะคะ ก็ระมัดระวังการถูกควบคุมนะคะสำหรับท่านชายลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะอยู่ภายใต้การควบคุมของท่านหญิง หรือ ผู้หญิงเนี่ยนะคะ จะมีอิทธิพลกับคุณเยอะสำหรับเดือนนี้สำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ส่วนท่านหญิงก็จะกลายเป็นคนที่ ไปควบคุมคนอื่นเยอะอะไรประมาณนี้ มีอิทธิพลกับคนอื่นสูงอะไรประมาณนี้คนกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินดีหมดนะคนกัน เพราะว่าการงานเนี่ยรู้สึกคุณจะพอใจกับงานที่คุณทำมากๆเลยนะคะ การงาน ประสบความสำเร็จสูงนะคะ ถ้าใครเป็นข้าราชการดีมากเลยนะคะ มีโอกาสปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้โยกย้ายไปยังสถานที่ที่มันดีกว่าเดิมนะคะ เป็นที่น่าพอใจอย่างมากเลยในเรื่องของการงานนะคะ ครอบครัว มีความสุขดีนะคะ ชีวิตครอบครัวมีความสุขดี แล้วก็ การเงิน จะดีหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เพราะว่าดาวการเงินขึ้นเป็นเกษตร ไปเจอดาวคู่อสิติธาตุคู่สมพลด้วยนะคะ กลุ่มก๊กเศรษฐีนะคะ เข้าไปอยู่ในภพสุภะของคุณด้วย ดังนั้นผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดีมาก มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ แต่จะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบางคนบ้างนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจากันนะคะสำหรับคนกันเนาะเพราะว่ายังมีพระราหูเล็งลัคนาอยู่นะ พระราหูยังอยู่ใน ภพเรือนของภพปัตตนินะคะ อาจจะยังมีศัตรูมีคนที่คอยขัดขวางคุณอยู่นะคะ แต่ว่าดาวพฤหัสบดีนะคะเขาย้ายราศีแล้วนะคะแต่ก่อนเจ้านายหัวหน้าเนี่ยนะคะ เขาไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยให้การช่วยเหลือคุณเลยนะแต่มารอบเนี้ย เขาจะมาช่วยเหลือคุณดีนะคะเรียกว่า เขามีเวลามาดูเรื่องของคนใต้ปกครองมากขึ้นก็ได้นะในเรื่องของหัวหน้าเจ้านายอะนะคะทำให้รู้ว่า คนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงนะคะเดือนนี้มีเกณฑ์คุณได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงนะคนกันนะคะ ไพ่อนาคตขึ้นดีด้วยนะคะถึงแม้พระราหูจะมาจากภพอริ นะคะแต่พระราหูยังอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีนะคะ เหมือนกับว่า คู่ศัตรูคู่แข่งคนที่คอยคิดจะทำร้ายคุณน่ะ เขาอยู่ในเรือนดาวพฤหัสนะคะ และดาวพฤหัสเป็นคนควบคุมเรือนของดาวพระราหูดังนั้นเวลาเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของดาวพฤหัสอยู่ดีนะคะ ดังนั้นคนลัคนาราศีกันเวลาคุณทำอะไร ทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ ทำอะไรถูกต้องเจ้านายหัวหน้าจะเข้าข้างคุณจะช่วยเหลือคุณนะคะ เดือนนี้ภาษีคุณดีมากเรื่องของการงานคนลัคนาราศีกัน ภาษีดีมากๆถ้าคุณทำดีทำถูกต้อง ทำอะไรที่มันซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาคุณจะได้ยศได้ตำแหน่งได้เลื่อนขั้นนะคะในเดือนนี้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์คุณได้บ้านใหม่ได้ย้ายที่อยู่ใหม่ด้วยนะคะคนลัคนาราศีกัน แต่เป็นการย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยที่มันดีขึ้นกว่าเดิมสะดวกสบายกว่าเดิมนะสำหรับคนกันแล้วก็ มีความมั่นคงกว่าเดิมอะนะสำหรับคนกันนะคะไพ่ขึ้นมาดีค่ะนะคะ แต่ไพ่สรุปเป็นไพ่สเตนนะคะยังเหนื่อยอยู่นะ ยังต้องแบบใช้พละกำลังใช้ความสามารถของตัวเองสูงอยู่นะคะแล้วก็ใช้ความอดทนอยู่สำหรับคนลัคนาราศีกันเพราะยังมีดาวพระราหูเล็งลัคนาคุณอยู่นะคะ ดังนั้นก็ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่แหละนะแต่ว่าเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยเดือนนี้ศัตรูเรียกว่า อ่อนกำลังลงก็ได้นะนะคะเพราะว่าดวงของคุณมันเปลี่ยนไงคนกันนะคะดวงเปลี่ยนแล้วพ้นภัยแล้ว ที่ผ่านมาดวงพินทุบาทสองดวงเลยนะคะพระราหูเล็งลักพฤหัสในภพมรณะอย่างเงี้ยนะคะชอกช้ำ หนักอยู่นะคะแล้วก็ยังมีศัตรู คอยที่จะกลั่นแกล้งเราตลอดเวลาด้วยที่ผ่านมานะคะแล้วก็มันเหมือนกับถ้าดูตามมุมดาวนะทุกคนถ้าที่ผ่านมาคนลัคนาราศีกันเนี่ยถ้าเป็นการทำงานในหน่วยงานหรือว่าในองค์กรอะไรต่างๆนะคะ มันเหมือนคุณถูกกลั่นแกล้งโดยคู่ศัตรูนะคะและมันไม่มีใครคอยช่วยคุณมันเหมือนกับหัวหน้าเจ้านายเขาละเลยการดูแลลูกน้องที่ผ่านมาแต่ช่วงเนี้ยดาวมันเปลี่ยนเขาจะเข้ามาควบคุมพฤติกรรมของคนไม่ดีมากขึ้นนะหัวหน้าเจ้านายแล้วเขาจะเริ่มเล็งเห็น พฤติกรรมการทำงานของแต่ละคนมากขึ้นนะคะคนกันเดือนนี้ภาษีดีมากที่หัวหน้าเจ้านายจะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณสูงนะคนกันนะคะ เดือนนี้ทำบุญกับใครขึ้นแล้วนะคนกันที่ผ่านมาทำบุญกับใครไม่ขึ้นเลยนะคะทำดีกับใครเขาก็ไม่เห็นค่า แต่ช่วงนี้นะ ดาวเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนพลิกแล้วนะคนกันนะคะ สภาพจิตใจก็ดีขึ้น เตรียมไปเฉลิมฉลองที่ไหนไม่รู้เนี่ยความคิดมันเหมือนแบบ อยากไปเฉลิมฉลองนะคะ หรือว่าจะขึ้นบ้านใหม่หรือเปล่าไม่รู้คนกันนะคะ และมีเกณฑ์ว่าบางคนบางท่าน อยากเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะคะไพ่ The World ขึ้นตำแหน่งของจิตใจค่ะนะคะ อยากไปเที่ยวต่างประเทศเดินทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะ หรือใครจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์เดินทางไหมช่วงนี้ มีเกณฑ์ได้ไปนะสำหรับคนกันเพราะว่าดาวเข้าภพสุภาเยอะนะคะ แล้วก็มีดาวสหัชชะมรณะไปเล็งลัคนาคุณด้วยนะคะ ดาวอังคารเนี่ยนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนในภพสหัชชะการเดินทางระยะใกล้ๆก่อนนะคะ จากนั้นก็จะไปเรื่องของการเดินทางไกลแหละ ถ้าดูตามหน้าไพ่นะคะ เออสำหรับคนกันนะคะ ถือว่าดีนะคะเนี่ยนะคะ แต่ว่าดาวมรณะเล็งลัคนาเนี่ยระวังสุขภาพนิดนึงคนกัน เดี๋ยวจะเจ็บป่วยไม่สบายนะในช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วตำแหน่งของ คนรักคู่ครองมันมีดาวคู่ธาตุนะคะคู่ธาตุลม ดาวอังคารกับพระราหูอยู่ในภพเรือนนี้ด้วยนะคะ ก็จะบอกว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคนมีคู่เนาะถ้ามีเรื่องมีอุปสรรคปัญหากันก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้เหตุผลนะสำหรับคนกันเนาะนะคะ แต่เดือนนี้ดีนะ ตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะ มีความสุขดีนะคะ แต่ว่า คนโสดอะอยากให้ระวังมากกว่าคนมีคู่นะ คนโสดอะเพราะว่าพระราหูถ้าอยู่ภพปัตตานีมันเหมือนแบบ เราจะมองอะไรไม่ชัดเจน เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะคะ และมันจะมีลักษณะของ ความกล้าช่วงนี้ความกล้า กล้าทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบนะ คนโสดใจเย็นๆดูไปนานๆนะ พระราหูเข้าเรือนปัตตานีเนี่ยนะคะ มาจากภพอริด้วยนะคะ ถ้าคุณไปเจอใครในช่วงนี้ มันไม่ได้ง่ายนะคะ และที่สำคัญเป็นดาวพระราหูด้วยนะคะ มันมีอะไรแอบแฝงมานะคะ ถึงแม้ว่าไพ่ของแม่หมอในเดือนนี้จะขึ้นมาดีแต่ความหมายมัน ยังซับซ้อนกันอยู่นะคะสำหรับไพ่สิบถ้วยนะคะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เติมเต็มมี ความรู้สึกว่าเจอคนนี้แล้วเหมือนมาเติมเต็มชีวิตคุณให้สมบูรณ์ แต่ ดูดีๆเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะ คนโสดนะคะ ทั้งท่านชายท่านหญิง ลัคนาราศีกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคนมีคู่มีแฟนจะค่อนข้างมีความสุขดีในสำหรับเดือนนี้นะคะ สรุปว่าคนลัคนาราศีกันนะคะ ดีทุกอย่างในเดือนนี้สำหรับคำทำนายการเงิน การงาน ความรัก วงเล็บสถานะคนมีแฟนมีคู่นะคะ แต่คนโสดต้องดูดีๆนะคะ มีความสุขเหมือนกันแหละคนโสดแต่ มันก็ต้องดูดีๆอ่ะคนโสดเนาะนะคะ แต่คนมีคู่มีแฟนจะค่อนข้างมีความสุขมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันไปดินเนอร์ด้วยกันนะคะ ส่วนการงานขยับเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะ ถ้าไม่ได้เลื่อนตำแหน่งจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายไปยังสถานที่ใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิม แผนกที่ดีกว่าเดิมนะสำหรับคนกันนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ คนลัคนากันบางคนบางท่านนะคะสำหรับคนกันที่แบบ มีแฟนมีคู่อะไรประมาณนี้นะคะ บางคนแฟนก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้เหมือนกันนะ ระวังแฟนจะป่วยไม่สบายเป็นโรคเรื้อรังนะคะ ก็ดูแลสุขภาพของคนรักคู่ครองด้วย ในช่วงนี้นะคะ แต่ตามหน้าไพ่เดือนนี้ไพ่ขึ้นมาดีค่ะนะคะ มีความสุขดีค่ะ เดือนนี้คนกันนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าทายแบบรวมๆไม่ใช่พื้นดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ คนลัคนาราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่หมอ จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ไปเที่ยวนิดหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ